สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ TinathanChannel ในช่วง TinaTalk นะคะ วันนี้นะคะทีน่าก็จะมาเล่าเรื่องที่ทุกคนนะคะถามมาว่าผู้ชายฝรั่งเนี่ยเขาชอบผู้หญิงแบบไหน คือตีน่าก็ไปคิดมาแบบว่าคิดมันอยู่นานมากเหมือนกัน คือมันเป็นอะไรที่อยากจะตอบแต่ว่ามันยาก เพราะว่าตีน่าไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี แล้วคือตอนแรกตีน่าเนี่ยนะคิดว่าตีน่าจะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปสัมภาษณ์ผู้ชายแบบ randomly ก็คือแบบสุ่มๆมั่วๆเอาว่าผู้ชายฝรั่งเนี่ยเขาชอบผู้หญิงแบบไหน ทีนี้ตีน่าก็ไปลองหาใน YouTube นะคะ แล้วก็คือมีคนแบบทำคลิปแบบนี้เยอะแล้ว แล้วตีน่าคิดว่ามันค่อนข้าง pointless ก็คือมันดูไม่มีจุดหมายปลายทาง แล้วก็ตีน่าคิดว่าผู้ชายแต่ละคนนะคะ แล้วก็ผู้หญิงแต่ละคนน่ะ คนเรามีความชอบต่างกัน แล้วเราจะไปแบบอยู่ดีจะไปถามว่าคนนี้ชอบอะไร คนนี้ชอบยังไง แล้วแบบมันไม่ใช่คนที่เราจะไปจีบจริงๆหรืออะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบไม่สมเหตุสมผลใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่สมมติว่าผู้ชายฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงที่ทำอาหารได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบทำอาหาร หรือว่าผู้หญิงบางคนไม่ชอบทำอาหารเนี้ย ก็แปลว่าเราจะต้องไปเรียนไปเข้าคอร์สทำอาหารเพื่อที่จะมาทำอาหารเอาใจเขาเงี้ยหรอ ทั้งที่เราไม่ได้ชอบอะไรเงี้ย ตีน่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ แล้วมันไม่ใช่คำตอบ แล้วก็มันก็ดูไม่แฟร์อะไรเงี้ย ทีนี้ตีน่าก็เลยจะมาเล่าสิ่งที่ตีน่าพบว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจง ไม่ใช่การทำอาหาร ไม่ใช่ทำงานบ้าน ไม่ใช่ผมยาวผมสั้นหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ตีน่าตอนที่ตีน่าอยู่เมืองไทยนะคะ ตีน่าอ่านหนังสือของเป็นนักเขียนชาวอังกฤษนะคะ แล้วก็คนพี่กะละแมเนี่ยเขาเป็นคนแปล นั่นก็คือหนังสือผู้หญิงร้ายผู้ชายรัก ไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินหรือเปล่านะ หรือว่าตอนนี้ยังขายดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนั้นตอนที่ออกมาใหม่ๆขายดีมากเลย อันนี้เป็นเล่ม2นะคะ เล่ม1ตีน่าไม่รู้ว่าอยู่หายไปไหนทำหายไปแล้วมั้ง แต่ว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเหมือนเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตตีน่าเลยจริงๆ คือแต่ก่อนนะคะตีน่าก็มีแฟนแหละ แต่ว่าไม่ได้มีความสุข แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แบบยาวนานนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายถึงหมดโปร ทำไมเรารู้สึกไม่มีความสุข ทำไมเราทุ่มเทให้กับเขาเยอะแยะ แต่ทำไมเขาถึงดูเหมือนไม่เห็นค่าเราอะไรเงี้ย หนังสือเล่มนี้ดีมาก แล้วก็มีอีกเล่มนึงเป็นหนังสือของคนอเมริกานะคะ ที่เขาเขียนว่าผู้หญิงเนี่ยจะทำยังไงถึงจะมัดใจผู้ชายได้อะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นหนังสือที่ดีมากๆ แล้วถ้าสมมติว่าใครอยากอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ แนะนำเล่มนี้เลย คือแบบสนุก แล้วก็คนเขียนเนี่ยเขียนเป็นภาษาพูด เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำศัพท์ยากๆเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะแบบ คืออ่านแล้วเหมือนฟังเขาพูดอะไรเงี้ยค่ะ มันจะง่าย เพราะฉะนั้นที่น่าจะสรุปนะคะ 2เล่มนี้ แล้วก็อีกเล่มนึงด้วย คือแบบสรุปแบบเบ็ดเสร็จเลยถ้าใครไม่ชอบแบบไปอ่านหนังสือ คือมันมีอย่างเดียวเลยที่เป็นแบบเมนหลักๆเลย ก็คือสิ่งที่ผู้ชายชอบในผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งฟังแล้วมันอาจจะดูแบบดูง่ายไปดูแบบเฮ้ยก็แค่นั้นน่ะหรอ มันจะจริงหรอหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนบอกว่าหนูยังไม่รู้เลยค่ะตัวเองเป็นยังไง แล้วหนูจะเป็นตัวของตัวเองได้ยังไง การเป็นตัวของตัวเองนะคะก็คือการที่ทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเราสบายใจ การที่ทำอะไรก็แล้วแต่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ขัดไม่ฝืน ไม่แบบว่าเอ้ยไม่ชอบแต่ว่าก็ทำทำไปเพราะว่าอยากจะเอาใจเขาอะไรอย่างนี้นะคะ การเป็นตัวของตัวเองคือการทำสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ การทำเราสบายใจ การเป็นตัวของตัวเองทำไมมันถึงสำคัญ เคยสังเกตไหมบางทีผู้หญิงบางคนน่ะไม่ได้สวยไม่ได้หน้าตาดีเลย แต่ทำไมผู้ชายทุ่มเทจังเลยทำไมผู้ชายรักผู้หญิงคนนี้มากๆเลยทำไมเขาถึงเลือกผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่บางทีอาจจะมีการเปรียบเทียบแบบว่าอุ๊ยเราสวยก็ตั้งเยอะขาวหน้าอกใหญ่ศัลยกรรมมาก็แพงทำไมผู้ชายไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ มันมีปัญหา ตรงที่คุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเอง สมมุติว่าไปออกเดทนะ ไปออกเดทครั้งแรกครั้งสองสองสองสามครั้งแรกเนี้ย แล้วเราอยากจะทำให้เขาประทับใจ เราก็เลยแต่งตัวแบบอาจจะมีแบบโป๊นิดหน่อยวับแวมแวมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาใจเขา แต่ ความจริงแล้วสิ่งที่เราชอบใส่คือเสื้อยืดกางเกงขาสั้น แต่เราไปแต่งตัวแบบนั้น ผู้ชายเวลาเขาเห็นเขาจะรู้เลยว่าเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เราทำแบบนั้นเพราะว่าเราอยากจะเอาใจเขา แล้วพอเราพยายามมากเกินไปอ่ะ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นมันไม่น่าค้นหา คือตอนแรกๆเขาก็อยากได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะคือเข้าใจปะคือย้อนกลับไปสมัยแบบดึกดำบรรพ์เลยนะ ผู้ชายเนี่ย จนถึงทุกวันนี้เลย มีสัญชาตญาณของการล่า คือการเป็นนักล่า การที่จะออกไปหาอาหารแล้วก็เอามาให้ครอบครัว แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่ คือการดูแลเอาใจใส่ เราจะอยู่บ้านดูแลบ้าน พยายามทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมันจะต่างกัน ใช่ป่ะ ผู้ชายเนี่ยเขาอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ใช่แม่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปดูแลเอาใจใส่เขาเยอะๆเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ธรรมชาติ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำตัวให้มันน่าค้นหา ทำตัวให้มันดูน่าแบบตื่นเต้นน่าล่า <laughs> ฟังแล้วดูแบบดูน่ากลัว มันจะเป็นสิ่งที่มัดใจผู้ชาย สมมุติเลยนะเดทแรกเราไปเราแต่งตัวธรรมดาเลยเสื้อยืดกางเกงยีน มันจะเหมือนกับว่าเราไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจเขา เขาก็รู้สึกว่าอ๋อโอเค เราต้องพยายามมากขึ้นนะ หรือบางทีอะถ้าแต่งตัวอยากจะโชว์นิดหน่อย ก็อาจจะแบบปกคลุมมิดเลย แต่ว่าให้ดูแบบเห็นทรวดทรง เห็นหน้าอกเห็นเอวอะไรประมาณนี้นิดนึง เพราะผู้ชายเขาจะพยายามจินตนาการว่าถ้าแต่งตัวแบบนี้มันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ คือไม่ได้แบบเผยออกไปหมดอะหรือถ้าใครชอบแต่งแบบนี้อยู่แล้วแบบโป๊ๆหรืออะไรเงี้ย ก็อันนี้คือเป็นตัวของตัวเองก็คือแต่งแบบนั้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องแคร์ แต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าไปพยายาม อย่าไปพยายามทำให้มันไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดแต่งตัวสวยขึ้นมา แบบคบกันไปนะ เราแต่งตัวสวยขึ้นมา เขาก็รู้สึกว่าโห วันนี้สวยจัง แต่งมาให้เขาหรอ เขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยดูมีค่า คือตีน่ากับเนเธนนะคะ ตีน่าก็ทำแบบนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ตอนช่วงแรกๆเลยเนเธนเขาก็ชอบเล่นโบว์ลิ่งมาก แล้วตีน่าเนี่ยไม่ชอบเล่นโบว์ลิ่งเลย คือไม่ชอบ ไม่อยากเล่นโบว์ลิ่ง ลูกมันหนัก ไม่ชอบ ไม่รู้จะโยนยังไง คือไม่ชอบเลย ผู้หญิงบางคนก็อาจจะไป เพราะว่าอยากจะอยู่กับเขา อยากใช้เวลากับเขา อยากจะแบบว่าเอาใจเขา ไปเล่นโบว์ลิ่งไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ชอบอะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องไป จริงๆตีน่าบอกเลยว่าไม่ชอบไม่ไป ไม่อยากไป แล้ววันหนึ่งอะเขามาอ้อนมากๆ ตีน่าก็เลยแบบ โอเค โอเค ไปก็ได้ ไปก็ได้ นานๆทีก็ไป พอไปปุ๊บตีน่าก็ไม่โยก็โยนไปก็ไม่ได้เล่นก็โอเคแต่ก็ไม่ได้สนุกอะไรมากมายพอตอนกลับนะเขาก็แบบว่าดีใจมากเลยที่ตีน่าไปเขาก็มาขอบคุณว่าโอ้ยเนี่ย ขอบคุณมากเลยที่ไปอุตส่าห์ ไปเป็นเพื่อนทั้งที่ไม่ชอบรู้สึกแบบเขาจะรู้สึกว่าตัวเองอะมีค่ารู้สึกว่าโหยนี่ผู้หญิงคนนี้ทำให้เราขนาดนี้เลยเหรอทั้งที่มันไม่ใช่อะไรเยอะแยะเลยเข้าใจว่าคือตีน่าแค่ไปโบลิ่งด้วยแค่นั้นคือจริงๆก็ไม่ได้ชอบแต่แค่ไปเพราะว่าไหนๆก็ชวนเยอะแล้วก็ไปก็ไปอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่คือคีย์ตรงนี้คือการเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบอะไรบอกไปเลยถ้าสมมุติว่าเราบอกไปว่าเราไม่ชอบทำอาหารตีน่าก็บอกไปว่าตีน่าไม่ชอบทำอาหารสิ่งที่ผลที่ออกมาก็คือเนตันก็ทำอาหารให้ตีน่าแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาไม่อยากทำจริงๆเราก็จะออกไปกินข้าวข้างนอกหรือไม่เขาก็ซื้อกลับมาที่บ้านนะคะเห็นว่ามันก็ง่ายนิดเดียวถ้าสมมติว่าเราไป pretend หรือไปแกล้งทำว่าเราชอบทำอาหารเราไปทำอาหารให้เขาทั้งที่เราไม่ได้ชอบทำพอคบกันไปนานๆเนี่ยไอ้ช่วงหวานๆไอ้ช่วงที่มันแบบสวีทหวานแหววอะมันจะหายไปเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกเหนื่อยเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำแล้วถ้าเราจะไปพูดว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยทำอาหารมาบ่อยแล้วนะจริงๆฉันก็ไม่ได้ชอบหรอกเธอเนี่ยมาทำอาหารให้ฉันบ้างสิอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงๆมันไม่ work มันไม่แฟร์ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราต้องบอกเขาไปเลยนะคะบอกไปตั้งแต่แรกเลยแล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบในความที่เรา มีความเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจมีจุดยืน แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่ชอบ จริงๆที่น่าคิดว่าถ้าเขาไม่ชอบก็เรื่องของเขาถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไปเขาก็ไปหาคนอื่นคือแฟร์ดีอะไม่จำเป็นจะต้องไปพยายามที่จะได้ผู้ชายคนนี้มาคือผู้ชายมันมีล้นโลกอะจริงๆคือถ้าเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่แคร์คือแบบสะบัดบ๊อบสวยไปเลยคือไม่ต้องแคร์ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไปหาคนอื่นคือมันจะมีผู้ชายที่จริงๆมันจะมีผู้ชายที่ชอบแบบนี้ผู้ชายที่ยอมให้เราเป็นแบบนี้นะคะตีน่างานบ้านตีน่าก็ไม่ทำนะเป็นคนขี้เกียจมากไม่ชอบทำงานบ้านหรือแบบลกๆๆๆอะไรเงี้ยเนตันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า เราบอกเขาไปแล้วว่าเราเป็นแบบนี้ตีน่าไม่ได้ไปแกล้งทำว่าตีน่าเนี่ยเป็นแม่ศรีเรือนตีน่าเนี่ยชอบเด็กหรือตีน่าชอบทำอาหารหรืออะไรเงี้ยตีน่าบอกไปแล้วตีน่าไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอะไรแล้วด้วยความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเขาก็จะเห็นค่าเรานะคะการที่เราไม่พยายามไปหาเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องชนะใจเราเขาจะต้องพยายามทำนู่นทำนี่ให้เราเพื่อที่เขาจะได้เรามาแล้วมันจะไม่มีช่วงหมดโปรเพราะว่าเหมือนกับเรา train เขาไว้แล้วไงว่าเราเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำให้เราแบบสม่ำเสมอนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปถามทีหลังแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตีน่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชายเนี่ยชอบมากๆเลยที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยทำให้อย่างผู้หญิงเราเนี่ยอาจจะชอบให้ผู้ชายถือซื้อของให้อาจจะชอบให้ผู้ชายพาไปช้อปปิ้งอาจจะชอบให้ผู้ชายมาชมเราว่าเราสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับผู้ชายเนี่ยเขาชอบให้เราเนี่ยขอบคุณเขาเวลาที่เขาทำอะไรให้เราสมมุติว่า แล้วต้องขอบคุณแบบขอบคุณเวอร์เวอร์ด้วยนะไม่ห้ามขอบคุณแบบประชดหรือขอบคุณแบบคือผู้ชายมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะเราไปประชดทั้งที่เราดีใจมากอะเขาจะไม่เข้าใจ สมมติว่าเขาซื้อดอกไม้มาให้เราช่อใหญ่มากเลย แล้วเราแบบไปพูดว่าโอ้ยซื้อมาทำไมเนี่ยแพงเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ซื้อของกินดีกว่าอะไรเงี้ยผู้ชายหงอยเลยหน้าซีดเลยทั้งที่ในใจเราดีใจมาก แต่ว่าเราแบบพูดตรงกันข้ามเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบอะไรบอกไปเลย แล้วชมแบบชมใหญ่เลยคือ ตอนคบกันแรกๆนะคะตีน่าบอกเนตันว่าตีน่าชอบคิทแคทชอบกินคิทแคทตอนเช้า เนตันนะคะเขาก็ พอเขารู้นะ ทุกเช้านะเขาซื้อคิทแคทมาให้ตีน่าทุกวันเลย ซื้อมาให้ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วพอตีน่าเห็นนะว่าเขาเอาคิทแคทมาให้ตีน่าจะขอบคุณเหมือนเห็นครั้งแรกตลอด ขอบคุณเหมือนเขาเอามาให้เป็นครั้งแรกตลอด คือจะประมาณว่าอุ้ยขอบคุณมากเลยตัวเองทำไมตัวเองน่ารักจังเลยโอ้โหแบบเราชอบกินคิทแคทมากเลยเนี่ยทำไมแบบซื้อมาให้เราดีใจจังเลย ขอบคุณเวอร์เวอร์เวอร์ไว้ตลอด เพราะฉะนั้นเนตันจะทำตลอดเพราะว่าเขาชอบผู้ชายชอบอะไรแบบนี้นะคะ ชอบที่จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นป๋านะคะ แบบว่าสามารถแบบให้อะไรได้อะไรนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครดูได้ดูคลิปก่อนของตีน่านะคะ เป็นคลิป ที่เนตันเดี๋ยวมันมีหมาเห่าขอโทษด้วยนะคะถ้ามีหมาเห่าไม่รู้หมาเห่าอะไร แต่ว่าถ่ายเป็นครั้งที่3เนี่ยเพราะว่าหมาเห่าแล้วก็ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ตีน่าตอนนี้ตีน่าจะช่างแล้วไม่เป็นไรละเพราะว่าถ้ารอหมาหยุดเห่าก็ถ่ายทั้งวันนะคะ คือถ้าใครได้ไปดูคลิปอันก่อนๆของตีน่านะคะ เป็นคลิปที่เนตันนะคะ ซื้อชุดชั้นในแล้วก็เสื้อในแบบว่าเยอะมากเลยให้ตีน่าคือมันไม่ได้แบบว่าอยู่ดีเขาก็ซื้อให้นะ มันมีที่มาที่ไปตีน่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบซื้อของที่มันแบบของแพงแบบถ้ามันไม่ดีจริงๆก็จะไม่ซื้อ แต่ทีนี้ตีน่าได้ยินว่า Victoria's Secret เนี่ยเสื้อในเขาดีมาก ใส่แล้วสบาย ใส่แล้วรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย ตีน่าก็เลยไปลองซื้อมา3ตัว แล้วตีน่าก็ใส่ตีน่ารู้สึกว่า เออ ใส่แล้วมันแบบมันใช้ดีว่ะ มันแบบใส่แล้วมันสบาย ใส่ทั้งวันแล้วรู้สึกไม่เมื่อยไม่ปวดไม่เจ็บแบบตรง หัวไหล่หรืออะไรเงี้ย คือดีมากเลย แล้วตีน่าก็ไปเล่าให้เนตันฟัง แล้วทีนี้เนตันเขาก็แบบอยากเอาใจไงเขาก็ไปดูว่าเสื้อในเราเบอร์อะไร แล้วเขาก็ไปซื้อมา เขาซื้อเสื้อในมา แล้วก็ไปซื้อแบบกางเกงในอะไรเงี้ยนิดหน่อยนิดหน่อยเขาก็ซื้อมาให้ แล้วพอเขาซื้อมาให้เสร็จปุ๊บตีน่าเห็นแล้วตีน่าดีใจมากๆเลย คือดีใจนี่มาจากใจนะแบบไม่ได้แกล้งทำเลย เพราะว่าอุ้ยแบบอุตส่าห์ซื้อมาให้คือมันแพง แล้วก็อุตส่าห์ซื้อมาให้อะไรเงี้ยโหตัวเองแบบน่ารักจังเลยทำเป็นแฟนที่ดีขนาดนี้ แล้วก็ชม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 เขา พอชมเขาแค่นั้นแหละ ซื้อมาให้ทุกเดือนเลย บางเดือนซื้อมาให้แบบ 2-3 ทีเงี้ยแบบซื้อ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 มา แล้วเราก็แบบชมเขาตลอดว่าโอ้ยดีใจน่ารักจังเลยทำไมซื้อมาให้อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วแบบ Victoria's Secret คือมันดีอย่างหนึ่งถ้าเราซื้อเนี่ยบางทีเขาจะให้คูปอง แล้วก็ให้แบบเป็นส่วนลดสำหรับการซื้อครั้งต่อไปอะไรเงี้ยนี่ตันก็บ้าซื้อเลยค่ะ ซื้อเยอะมากคือที่เห็นในวิดีโอนั้นเนี่ยคือแบบยังไม่ถึงครึ่งเลยนะจริงๆคือมีเยอะมากๆคือเนตันซื้อให้นะคะ แล้วตีน่าก็แบบดีใจอ่ะคือผู้ชายมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือชอบมีความป๋าคืออยากจะเอาใจเรา อยากจะซื้ออะไรให้เราหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางทีเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรกลับหรอก เราไม่ต้องซื้ออะไรให้เขาหรอก สิ่งที่เขาต้องการเลยจริงๆ ก็คือคำขอบคุณจากใจจริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการเลยนะคะ แล้วตีน่าก็สังเกตว่าเวลาตีน่าซื้ออะไรให้เนตันนะ เตตันจะดีใจระดับหนึ่งแต่ไม่ดีใจเท่าตอนที่เขาซื้อให้เรา เพราะว่าเขาซื้อให้เราเนี่ยเขาเห็นว่าเรามีความสุขเขาก็เห็นว่าแล้วเขาก็มีความสุขตาม แล้วเขาก็อยากจะทำบ่อยๆเพราะเขาอยากจะมีความสุขเวลาที่เขาเห็นว่าเรามีความสุข เพราะฉะนั้นเราจะต้องขอบคุณจากใจนะคะ แล้วก็ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ก่อนแล้วเขาก็จะทำให้เราบ่อยๆบ่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็ต้องลาไปก่อนก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ สิ่งที่ตีน่าคิดว่าผู้ชายชอบเนาะแล้วตีน่าก็ลืมไปนะคะว่าต้องขอโทษจริงๆ คือลืมจริงๆ คือว่าช่วง TinaTalk เนี่ยมันจะไม่เป็นช่วง TinaTalk ถ้ามันไม่มี #TinaTalk ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถติด #TinaTalk นะคะ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าตีน่าเห็นว่ามีคำถามไหนน่าสนใจ มีคำถามไหนที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะตีน่าก็จะมาตอบในช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็ต้องลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ที่ TinathanChannel นะคะ หรือถ้าใครอยาก follow ตีน่าช่องทางอื่นนะคะ ก็สามารถไปที่ Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ชื่อเดียวกันเลย TinathanChannel สำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ